4 ราศีเตรียมรับทรัพย์ก้อนโต ดวงเศรษฐีหน้าฝนเปิดแล้ว ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าวถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 4 ราศีเตรียมรับทรัพย์ก้อนโต ดวงเศรษฐีหน้าฝนเปิดแล้ว ได้แก่ ราศีเมษผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึง 14 พฤษภาคมชาวราศีเมษดวงการเงิน ดวงการเงินของชาวราศีเมษในช่วงนี้โดดเด่นเป็นพิเศษ มีเกณฑ์ได้รับโชคจากการลงทุน หรืออาจมีช่องทางรายได้ใหม่ๆเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยคล่องมือมากขึ้น ใครที่กำลังมองหาโอกาสในการขยับขยายธุรกิจ หรือเริ่มต้นลงทุนอะไรใหม่ๆ เป็นช่วงเวลาที่ดี คุณจะได้รับผลตอบแทนที่น่าพอใจคำแนะนำคว้าโอกาสที่เข้ามาอย่างเต็มที่ แต่ก็อย่าลืมวางแผนการเงินอย่างรอบคอบ เพื่อให้เงินทองที่เข้ามาอยู่กับคุณไปนานๆ ราศีกันย์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 กันยายน ถึง 16 ตุลาคม ชาวราศีกันย์ช่วงนี้เป็นจังหวะที่ดีในการเก็บเกี่ยว ผลจากการทำงานหนักที่ผ่านมาอาจได้รับการขึ้นเงินเดือน โบนัส หรือมีงานเสริมเข้ามาให้รายได้งอกเงย นอกจากนี้ยังมีเกณฑ์ได้รับโชคลาภเล็กๆน้อยๆที่ทำให้คุณรู้สึกกระชุ่มกระชวยทางการเงิน ราศีธนู ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึง 14 มกราคม ชาวราศีธนู ดวงการเงินเริ่มสดใสขึ้นอย่างมาก หลังจากที่อาจมีเรื่องให้ต้องกังวลใจมาบ้าง ช่วงนี้จะมีโอกาสได้รับเงินก้อน หรือมีช่องทางในการสร้างรายได้ที่มั่นคงมากขึ้น ใครที่กำลังมองหางานใหม่ หรือต้องการเปลี่ยนงาน จะมีโอกาสที่ดีเข้ามาให้พิจารณา คำแนะนำใช้จ่ายอย่างมีสติ และวางแผนการเงินสำหรับอนาคตเพื่อความมั่นคงระยะยาว ราศีพฤษภผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 พฤษภาคม ถึง 14 มิถุนายน ชาวราศีพฤษภดวงการเงิน ชาวราศีพฤษภเป็นอีกหนึ่งราศีที่ดวงการเงินดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด อาจได้รับข่าวดีเรื่องเงินเงินทองทองที่รอคอยมานาน หรือมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนด้านการเงินทำให้คุณรู้สึกคล่องตัวและสบายใจมากขึ้น หากใครที่กำลังมีปัญหาทางด้านการเงินอยู่ จะมีโอกาสได้พบทางออก หรือได้รับการช่วยเหลือคำแนะนำบริหารจัดการเงินที่มีอยู่ให้ดี และมองหาโอกาสในการเพิ่มพูนทรัพย์สินอย่างรอบคอบ เคล็ดลับเสริมดวงการเงิน 1. การทำบุญ หากคุณต้องการเน้นเสริมดวงชะตาด้านการเงินแบบเน้น แนะนำให้คุณทำบุญที่วัดริมน้ำ หรือทำบุญเกี่ยวกับน้ำ อานิสงส์จะพัดพาโชคลาภเงินทองเข้ามาสู่ชีวิตคุณไม่ขาดสาย เปรียบเสมือนสายน้ำนั่นเอง 2. การเสริมฮวงจุ้ยโชคลาภ ถ้าจะให้ดวงโชคลาภปังขึ้น 200% แนะนำให้คุณหาต้นไม้มงคลมาวางไว้บนโต๊ะทำงาน บอกเลยว่าดีมากๆ โดยเฉพาะต้นไม้ตระกูลกวัก อันนี้ถือว่าดี เพราะจะเป็นการเสริมดวงเรื่องเงินเงินทองทองโดยตรง หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ